ถ้าฉันรู้ว่าแยกวัดแขกก็ทำทางใหม่ ฉันคงไม่ไปทางนั้นและคงไม่หลง เธอจงใจให้มันเป็นแบบนี้
นี่คุณจะหาว่าฉันไปบอกทางราชการ ให้เขาทำทางใหม่ตรงแยกวัดแขกงั้นเหรอคะ คุณจะบ้าปะ
ไม่ใช่ ฉันเพิ่งกลับจากเมืองนอก ฉันเท่ และคงไม่รู้ว่าเส้นทางในกรุงเทพมันเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ แต่เธอก็ยอมลงจากรถแต่โดยดี ตอนนี้ฉันแกล้งให้เธอลง เพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าฉันจะต้องหลงทางตรงแยกวัดแขก
คุณดูถูกฉัน ฉันจะไปรู้ได้ยังไงอะว่าคุณจะไปแยกวัดแขกอะฉันนึกมาตลอดว่าคุณจะไปแยกคลองเตยอะ
โอ้ อืมคลองเตย ดูได้แล้ววันนี้ที่ Netflix Thailand น้ำตากามเทพ ฉากวัดแขกสุดฮา ให้เสียงภาษาไทยโดย jpk อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ